แล้ววันนี้นะคะแน่นอนเรามีผลลัพธ์นะคะจากความสำเร็จของ 14 วันปั้นเทรดเดอร์ของเราด้วยนะคะซึ่ง
วู้ นะฮะ
แน่นอนนะวันนี้เป็นวันที่เราจะประกาศผลรางวัลใช่ไหมคะแล้วก็เต้ยเนี่ยก็จะประกาศผลรางวัลนะคะคนที่ได้รับรางวัลคอร์สเรียนของเรานะคะไม่แน่ใจว่าคลิปวิดีโอพร้อมไหมคะ
ครับ ครับผม
คือแบบประมาณว่าเป็นคนที่ตั้งใจมากเจอแบบครั้งที่ coaching อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถามเยอะมากนะคะถามจนนางนี่เกรงใจว่าแบบโค้ชหรืออาจารย์จะรำคาญไหมแต่จริงๆพวกเราอะชอบมากนะคะเพราะว่าอะไรเวลาแบบสอนมีใครสงสัยอะไรไหมเงียบกิ๊บ
นะฮะ
เราไม่ได้โอเคนะ
ก็เลยงงนะครับว่าเราสอนดีหรือว่า
คือเข้าใจทั้งหมดหรือไม่เข้าใจ
อ่า นะฮะ
นึกออกปะแต่เราชอบมากที่มีการถามตอบตลอดไม่เข้าใจคือถามเลยไม่เข้าใจคือถามเลย
ครับ
เนี่ยแหละคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด
อืม
นะคะนี่คือคุณสมบัตินะคะคือไม่เข้าใจก็ต้องถามนะคะต่อให้เรียนฟรีก็กูไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ อืม
เพราะอย่าลืมว่าคนสอนแล้วเราก็อยากเห็นผลลัพธ์นึกออกไหม
ครับผม
เราอยากเห็นคุณทำได้ ถ้าเราจะสอนทำไมสอนขนาดเนี้ยโคชชิ่งขนาดเนี้ยนึกออกปะ เก็ตไหมนะมาเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่าว่านางคือใคร
สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะน้ำฟ้านะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็ความประทับใจจากกิจกรรม 14 วันปั้นเทรดเดอร์ทั้ง 3 รุ่นค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทาง BRAVO ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาฟ้าก็รู้สึกโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้มาศึกษาแล้วก็มาเป็นนักเรียนของ BRAVO ด้วย ตลอดระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาฟ้าก็ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองเยอะมาก ฟ้าเริ่มเทรด Forex มาตั้งแต่เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วได้ แต่ว่าด้วยชุดความรู้ที่น้อยมากแล้วก็ประมาทด้วยเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยทำกำไรในคริปโตได้เราจะนำชุดความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือฟ้าเมื่อ 2 เดือนที่แล้วก่อนที่จะมาเจอ BRAVO นะคะ ฟ้าก็ไม่มีความรู้เรื่องการเทรด Forex เลย นอกจากการวิเคราะห์กราฟพื้นฐานเรื่องของ Fibo แล้วก็ indicator ต่างๆ ที่เคยลงคอร์สเรียนของคริปโตมา ในภาพนะคะก็จะเห็นว่าฟ้าเนี่ย overtrade ด้วย แล้วก็เวลาออกไม้ออกหลอตแต่ละทีอ่ะก็คือออกมั่วๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการที่ตัวเองออก 0.50 เนี่ยมันคือการที่ฟ้ากำลัง overtrade อยู่ แรกๆฟ้าก็ยังทำกำไรได้นะคะ ด้วยเทคนิคคริปโตนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เริ่มเสียไปจนถึงขั้นที่ฟ้าที่สามารถที่จะเสียหลายหมื่นในไม่กี่นาทีได้ ตอนนั้นฟ้าก็รู้สึก fail มาก ไม่ใช่แค่ fail กับเงินที่เสียไป แต่ว่ามันรู้สึกเสียความมั่นใจในแผนการเทรดที่เราเคยที่จะแบบเทรดได้มาตลอด ตอนนั้นฟ้าก็นอยแล้วก็คิดว่าเลิกเทรด forex ดีกว่า จะได้แบบหายรู้สึกไม่ดี แต่กลายเป็นว่ายิ่งเราผลักมันออกไป มันก็ยิ่งค้างอยู่ในใจเรา มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ฟ้าเนี่ยเริ่มตัดสินใจที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับ forex มากขึ้น ตอนนั้นก็ลงคอร์สเรียนซื้ออีบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมา แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่ามีที่ไหนที่ได้เรียนมาแล้วก็มันตอบโจทย์เท่าที่ได้เรียนกับ BRAVO มันก็มีวันหนึ่งที่ฟ้าก็เลื่อน Facebook เรื่อง Forex อะไรอย่างเงี้ยอยู่ แล้วก็ไปเจอโค้ชฟิล์มกำลังไลฟ์อยู่ฟ้าไม่รู้ว่าวันนั้นนะมันเป็นพลังดึงดูดหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้ต้องกดเข้าไปดูสิ่งที่โค้ชฟิล์มกำลังไลฟ์แล้วก็ หลังจากนั้นมันก็เป็นวันที่ฟ้าตัดสินใจที่จะย้ายโบรกเลย แล้วก็เปลี่ยนมาเทรดใน Xstation ก็สำหรับฟ้านะคะ BRAVO เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แอปพลิเคชันไปจนถึงแผนการเทรดเลย แล้วก็ไปจนถึงวิธีการคิดด้วย วันนั้นนะคะที่ฟ้าเข้ามาก็เป็นเทรดเดอร์รุ่น 2 แล้ว แต่ว่าก็พยายามที่จะย้อนดูวิดีโอตั้งแต่แรกๆ แล้วก็จดโน้ตเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นโน้ตที่ฟ้าจดทั้งหมดนะคะฟ้าก็พยายามที่จะเก็บทุกรายละเอียดเลย แล้วก็ มีบางเล่มที่ในนี้เป็นของคริปโตมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ BRAVO แล้วก็จะมีหน้าโค้ชฟิล์มมีหน้าอาจารย์เตอร์อะไรเงี้ย แล้วก็มีหน้าโค้ชป๊อปด้วย ฟ้าดูย้อนดูวิดีโอบ่อยมาก แล้วก็บางอันก็ดูซ้ำด้วย จนมีครั้งหนึ่งฟ้าเก็บโค้ชป๊อปไปฝัน คือฟ้าเนี่ยวันไหนที่ติดเหรียญก็จะค่อยมาย้อนดูตอนเย็นใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นนะฝันว่าโค้ชก๊อปบอกให้ซื้อเหรียญใหม่ ราคา 99 บาท แบบมันพุ่งแน่ๆอะไรเงี้ย ก็คือดูจนเก็บไปฝัน แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นโน้ตที่ฟ้าแบบภูมิใจนำเสนอที่สุด เพราะว่าเป็นโน้ตที่ฟ้าสรุปจากทั้ง3รุ่นเลย แล้วก็ถูกเอาไปทดลองใช้กับกราฟในอดีตด้วย แต่ก่อนนะคะฟ้าก็ไม่เคยเทรดแบบ supply demand มาก่อนเลย แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเรื่อง pattern ของกราฟด้วย แต่ก่อนก็จะเทรดแบบตามเทรนอะไรเงี้ย เราก็ใช้สูตร Fibo Congruence อะไรเงี้ยเข้ามา ใช้เทรดเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าหลังจากที่ได้รู้จัก BRAVO เนี่ยก็ได้รู้จัก pattern ของกราฟมากขึ้น ตั้งแต่กราฟแบบ basic basic แบบพวก AB เท่ากับ CD ABC อะไรเงี้ย ไปจนถึงแบบ running flat QM อะไรเงี้ย คือจากแต่ก่อนที่ไม่เคยสังเกตแล้วก็ไม่เคยรู้เลยก็ได้มารู้จากที่นี่อะค่ะ ก็จากที่เคยเทรดตามเทรนเฉยๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเทรดในช่วงที่มันกลับตัวมีจุดที่สังเกตมากขึ้นค่ะ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในปั้นเทรดเดอร์ก็สอนให้ฟ้ารู้จักที่จะเช็คแนวโน้มจากภาพใหญ่ก่อน ซึ่งฟ้าไม่เคยสังเกตเลย ไม่เคยดู time frame ที่มันใหญ่มาก่อนเลย แล้วก็ ไม่เคยที่จะเช็คพวกโมเมนตัมหรือว่าการ confirm อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนหรืออะไรเงี้ยนะ ก็คือแทบจะไม่เคยสนใจเลยจนได้มาเรียนในเนื้อหาทั้ง3รุ่นเนี่ยก็คือแบบมันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ทำให้ฟ้าเนี่ยพัฒนาแผนการเทรดตัวเอง แบบเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองอะก้าวกระโดดเลย แล้วก็อันนี้นะคะก็คือกราฟที่ฟ้าเนี่ยลองเอาสิ่งที่โค้ชได้สอนเนี่ยไปใช้จริงๆ แล้วก็นอกเหนือจากการดูกราฟเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ฟ้าได้เรียนรู้แล้วก็นำมาที่จะพัฒนาใช้หลักๆเลยก็คือการคำนวณหลอตแล้วก็ money management วินัยต่างๆ รวมไปถึง mindset ด้วย ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะฟ้าก็ได้เล่าไปแล้วว่าตัวเองเนี่ย overtrade แต่ว่าปัจจุบันสูตรของการคำนวณหลอตที่โค้ชฟิล์มเคยให้ฟ้าก็เข้าใจการที่จะออกออเดอร์มากขึ้น แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ฟ้ารู้จักที่จะ record ออเดอร์ของตัวเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของเดือนนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเดือนที่แล้วด้วยตั้งแต่มาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะฟ้าก็เริ่มที่จะจดว่าวันนี้เนี่ยเราได้เพราะอะไรเสียเพราะอะไร แล้วก็มันทำให้ฟ้าเรียนรู้มากขึ้นว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะไม่ทำนิสัยที่ทำให้เราเนี่ยเสีย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ฟ้ารู้สึกประทับใจกับที่นี่มากๆคือ โค้ชฟิล์มเขาจะมีคำพูดดีๆอ่ะแบบมีมันเป็นความแบบพลังบวกมันเป็นความยิ้มแย้มอ่ะคือ ฟ้าก็นำสิ่งตรงนี้มาประยุกต์ใช้กับตัวเองใช่ไหมคะคือฟ้าก็เอามาจดว่าวันไหนที่ฟ้าวางแผนไปแล้วมันใช้ไม่ได้หรือว่าวันไหนที่ฟ้าแบบ overtrade อีกหรือว่าวันไหนที่ฟ้ากดมั่วๆอย่างเงี้ยฟ้าก็จะจำคำพูดของโค้ชฟิล์มมาว่าทุกๆการออกออเดอร์ของเราอะมันจะต้องมีการวางแผนนะเรามี SL เรามี TP ที่เหมือนกับมีเหตุมีผลนะอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนเหตุเทเลแกรมเราก็ไม่ได้เข้าเทรดฟ้าก็จะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรการที่เราไม่ได้ขึ้นรถตอนนี้มันอาจจะมีรถคันใหม่มารับนะอะไรเงี้ยคือจากที่เคยรู้สึกแย่เวลาที่ตัวเองเทรดไม่ได้เราก็ได้รับคำพูดดีๆแบบที่โค้ชเขาเคยพูดเอามาบอกตัวเองแล้วมันก็เป็นความรู้สึก ที่ดีขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของ money management ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ money management ของอาจารย์ซิ่งมาใช้ด้วยในเทรดเดอร์ใช่ไหมคะนอกจากที่มันจะมีวิดีโอที่เป็น coaching แล้วก็มีวิดีโอที่โค้ชฟิล์มกับโค้ชกอล์ฟไลฟ์สอนน่ะมันก็จะมีพวกวิดีโอของบาโวใน YouTube ด้วยที่โค้ชฟิล์มเอามาลงให้ใช่ไหมคะฟ้าก็กลับไปย้อนดูเหมือนกันแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น money management ของฟ้าค่ะฟ้าก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ตามอาจารย์ซิ่งแล้วก็แต่ก่อนใช่ไหมคะฟ้าก็จะมีแค่เก็บเงินค่าข้าวค่าใช้จ่ายแล้วก็การลงทุนแต่ว่าหลังจากที่ฟังอาจารย์ซิ่งพูดมาฟ้าก็ได้มีการแบ่งเพิ่มเติมคือแบ่งที่จะพยายามที่จะคอยหาความรู้เข้ามาเติมให้กับตัวเองแล้วก็แบ่งไปบริจาคมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือผลของการที่ฟ้าฝึกมาทั้งหมด1เดือนนะคะ1เดือนนิดๆกับการปั้นเทรดเดอร์ทั้ง3รุ่นนะคะฟ้าก็เริ่มจากลงทุน400กว่าเหรียญนะคะในXTB แล้วก็ ไม่ได้ออกหลอตเยอะแบบแต่ก่อนพยายามที่จะเข้าออเดอร์ด้วยเหตุผลมากที่สุดด้วยแล้วก็ประมาณ1เดือนที่ผ่านมา จนมาอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยพอร์ตฟ้าโตขึ้นมาประมาณ 20% แล้วค่ะ
ว้า
แล้วก็อันนี้นะคะเป็น
ว
statement ของออเดอร์จากอาทิตย์นี้ซึ่งเป็น statement ที่ฟ้าแบบภูมิใจนำเสมอมากเพราะว่าทั้งหมดออกออเดอร์ไปทั้งหมด18ออเดอร์ใช่ไหมคะฟ้าก็แพ้ไปแค่4ออเดอร์เป็นครั้งแรกที่แบบในอาทิตย์นี้คือเสียน้อยที่สุดเท่าที่เคยเสียมาแล้วก็เป็นอาทิตย์ที่ หายจากพฤติกรรมต่างๆที่เคยทำให้ตัวเองเสียด้วย ฟ้าก็พัฒนาเยอะขึ้นมากโดยเฉพาะในเรื่องของการวางแผนการเทรดนะคะจากที่เสียวันละหลายหมื่นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราสามารถที่จะเทรดและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าในตอนนี้ใช่ไหมคะล็อตของฟ้ายังเล็กอยู่พอร์ตของฟ้ายังเล็กอยู่แต่ฟ้าก็เชื่อว่าด้วยการที่เราฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยพอร์ตเล็กๆของฟ้าก็จะต้องโตขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความในใจที่อยากบอกกับทางบาโวมากๆเลย ซึ่งการที่มีกิจกรรมให้ได้มาพูดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้ฟ้าได้บอกความในใจ ในสิ่งที่อยู่ในใจประมาณนะคะ ตั้งแต่ที่เข้ามารู้จักกับบาโว ค่ะฟ้าก็รู้สึกขอบคุณมากๆทั้งอาจารย์แล้วก็โค้ชที่ให้ความรู้ทางด้านการเทรดแล้วก็การใช้ชีวิตด้วย ไปจนถึง แอดมินอะไรอย่างนี้เลยที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือฟ้าถึงแม้ว่าฟ้าจะถามเยอะมากๆ แต่ว่าแอดมินก็คือแบบให้คำตอบฟ้าอะไรเงี้ย แล้วก็ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ฟ้าตัดสินใจที่จะลงคอร์สเรียนกับทางบาโวนะคะ ฟ้าก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลย ก็คอร์สเรียนทุกคอร์สเรียนที่ฟ้าเคยเรียนมา แน่นอนว่ามันก็ต้องให้ความรู้ถูกไหมคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่มีแค่บาโวที่เดียวที่ให้กับฟ้า คือแรงบันดาลใจแล้วก็ความเชื่อ มันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆที่อาจารย์เต้ยก็พูดถึงเรื่องแบบ กฎแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วฟ้าก็เชื่อในเรื่องนี้เหมือนกัน ในประตูห้องของฟ้าใช่ไหมคะ มันก็จะมี vision board ที่เต็มไปด้วยภาพที่ฟ้าอยากจะ achieve ที่ที่ฟ้าอยากจะไปเที่ยวของที่ฟ้าอยากได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังไม่เคยแบบ คือเราก็พยายามที่จะศึกษาทำความเข้าใจกับกฎของแรงดึงดูด แต่ก็ยังไม่เคยรู้สึกว่ามีวันไหนที่มองบอร์ดตรงนั้น เราก็รู้สึกว่ามันเชื่อในตัวเองอะแบบมันยังมีความรู้สึกว่าจะทำได้หรออะไรเงี้ย จน พอมีโอกาสที่จะได้มาเรียนกับอาจารย์เต้ยกับโค้ชฟิล์มแบบใกล้ชิดขึ้น เพราะก็รู้สึกว่า เราได้รับพลังบวก เราได้รับพลังแห่งความสำเร็จจากคนที่เรารู้สึกว่าเขาสำเร็จแล้วเขาก็มาเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ฟ้าก็รู้สึก enjoy รู้สึก happy มาก เวลาที่ทั้งสองคนนะคะ แบบกำลังจะสอนไม่ว่าจะเป็นแบบ coaching ตามแบบในเทรดเดอร์หรือว่าจะเป็น coaching กับอาจารย์เต้ยอะไรเงี้ย คือฟ้ารู้สึกแบบมันตื่นเต้นมันอารมณ์ดีฟ้ารู้สึกว่าอยากเรียนอะไรเงี้ย คือฟ้าสนุกกับการเทรดมากขึ้นฟ้าโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นพลังบวกมากขึ้นทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเสียก็จะรู้สึกนอยรู้สึก fail ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า พอเราเสียพอ SL เนี่ยมันทำให้เรามีสติมากขึ้น มันทำให้เราเหมือนกับ พูดในสิ่งที่ดีกับตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ เหมือนพลังบวกพวกนี้มันก็ค่อยๆ build ให้ฟ้าเชื่อในความตั้งใจของตัวเองในขณะที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้พัฒนาฝีมือขึ้นมากจริงๆเพราะก็มีรูปอาจารย์เต้ยแล้วก็รูปโค้ชฟิล์มที่ Vision Board ด้วยนะคะตอนนี้เพราะว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจมากๆแล้วก็เป็นภาพที่ฟ้ามอง Vision Board แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือแบบพลังที่ทำให้ฟ้ารู้สึกว่าจะต้องตั้งใจนะเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะเราจะต้องเป็นแบบนี้ให้ได้นะแล้วฟ้าก็เชื่อมั่นในบาโวด้วยว่า มันคือสิ่งที่จะส่งเสริมให้ฟ้าประสบความสำเร็จได้จริงๆ แล้วก็สุดท้ายนะคะฟ้าก็รู้สึกว่าฟ้าสำเร็จตั้งแต่เลือกที่จะมาเทรดกับ Bravo แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ คือแบบโอ้น้ำตาจะไหล
อันนี้อันนี้นัดกันก่อนไม่ได้ให้นัดมีนัดกันก่อนไม่ได้ว่าให้มาพูดแบบนี้
ไม่ได้นัดเลยโอ้โหส่งอย่างที่บอกเลยว่าส่งกันมาเยอะมาก
อือ
แล้วคราวนี้ก็แบบเห็นไหมทุกคน เห็นที่น้องทำใช่ไหมคะอย่างที่น้องแบบพูดแบบบอกเลยว่านั่นแหละนะมีพี่ก็พิมพ์มาบอกควรค่าแก่รางวัลมาก
อ่าฮะอ่า
นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะอ้าวคุณทำไมทำอย่างนี้ล่ะ และคนถัดไปค่ะบอกเลยว่าคนนี้นะคะโอ้โหขึ้นแท่นแฟนตัวยงนะคะแล้วก็เจอทุกกิจกรรมเจอทุกไลฟ์นะคะแล้วก็เห็นเขามาตลอดนะไม่คิดว่านะคะไม่คิดว่านะคะจะอยู่ใน
คนนี้เหรอครับ
14 วันปั้นเทรดเดอร์รุ่น 3 ด้วยมาแล้ว นะดูกันเลยค่ะ
วันนี้ครับก็จะมาขอเข้าร่วมกิจกรรม ส่งคลิปความประทับใจ การเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาตัวเองนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม I am Bravo นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเล่าก่อนนะว่าโดยส่วนตัวครับรู้จักกับ Forex มาตั้งแต่ปี 59 แล้ว โดยรู้จักตั้งแต่ในเรื่องของการ Copy แรก ๆ ก็รู้จักในเรื่องของ Copy Trade ก็ได้กำไรอยู่บ้างแรกๆ แต่สุดท้ายแต่เทรดไปเทรดมาสุดท้ายกำไรหายหมด ก็เลยย้ายไปอยู่อีกทีมครับพอไปอยู่อีกทีมเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็คือเทรดบ้างได้บ้างเสียบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะส่วนมากทีมนั้นจะเป็นการส่งซิก โดยเป็นการส่งซิกเพียงอย่างเดียวครับไม่ได้ให้ความรู้อะไร พอเราเทรดมาแบบนี้สักระยะครับ เราก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยการที่เรารอซิกจากคนอื่นอ่ะมันทำให้เราไม่โตสักทีอะครับ เราก็เลยแบบ งั้นก็เลยพักเทรดครับ เริ่มพักเทรดมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วจนมาถึงเดือนมิถุนายนครับ รู้จักกับบาโวเมื่อเดือนมิถุนาครับมีญาติที่เป็นนักเรียนกับบาโวมาแนะนำให้เรารู้จัก ช่วงแรกก็เข้าไปฟังอาจารย์เต้ยไลฟ์แล้วก็เอาสิ่งที่อาจารย์เต้ยไลฟ์วิเคราะห์ในไลฟ์นั้นนะครับ ไปดูกับกราฟจริงปรากฏว่า เฮ้ยกราฟมันวิ่งตามที่อาจารย์เต้ยไลฟ์ หลังจากนั้นก็เริ่มติดตามบาโวมาดูครับว่าเฮ้ยมันเป็นจริงไหมมันอะไรอย่างนี้ไหม ซึ่งพออาจารย์เต้ยไลฟ์เนี่ยเราก็รีบเข้าไปดูทันทีในทุกๆครั้งนะครับ ซึ่งกิจกรรมแรกที่จำได้เลยก็คือกิจกรรม Gold Trading Seminar หลังจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนั้นนะมันเหมือนเป็นการเปิดโลกของการเทรด Forex ให้กับเราอีกครั้งหนึ่งอะครับ คือเพราะเรามองว่าเพราะเทรด Forex มา 5 ปีอะแต่เราเพิ่งมารู้จัก demand และ supply zone นะครับ หลังจากจบกิจกรรม Go Trading Seminar ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยชีวิตเราก็เหมือนกลายเป็นแฟนคลับของ Bravo ไปเลยครับ มีตอนนี้คือได้สถานะเป็นแฟนตัวยงของแฟนเพจ Bravo แล้ว นะครับ มีครั้งหนึ่งครับอาจารย์เต้ยเคยพูดว่าถ้าอยากสำเร็จอ่ะให้ตามคนที่สำเร็จ หลังจากนั้นคือตามทุกอย่างที่เป็นอาจารย์เต้ยไม่ว่าจะ Facebook ส่วนตัวแฟนเพจ Queen My Dad หรือแม้กระทั่งตื่นแต่เช้าอะครับตื่นตั้งแต่6โมงเพื่อมาดูอาจารย์ซิ่งไลฟ์ตอน6โมงเช้าตอนนั้นนะครับคือไม่ว่าบาโวจะจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าย้อนไปดูแชทที่ผมแชทกับในเพจของบาโวครับจะเห็นว่าทัชนนท์เนี่ยจะเข้าร่วมกิจกรรมตลอดนะครับซึ่งกิจกรรมที่เข้าร่วมกับบาโวก็จะมี Think Yourself Rich คริปโตด้วยคริปโตนะครับหรือกิจกรรมล่าสุดก็คือการเทรดทองด้วยพฤติกรรมราคาทองครับ ทุกครั้งนะครับที่อาจารย์เต้ยไลฟ์อาจารย์เต้ยก็จะแทรก mindset ให้กับเราตลอดถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับพฤติกรรมของตัวเองก็คือเป็นคนที่พอเวลาเข้าออเดอร์ใช่ไหมครับเราก็จะนั่งเฝ้ากราฟเฝ้าไม่เฝ้าอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับ จนบางครั้งนอนเฝ้าก็มีนะครับก็คือเปิดกราฟแล้วก็นอนดูกราฟแล้วก็หลับไปเลยอย่างเงี้ย พอเราได้ฟัง mindset จากอาจารย์เต้ยใช่ไหมพฤติกรรมของตัวเราเองอ่ะก็เปลี่ยนไปจากทุกวันนี้ครับเข้าออเดอร์ตั้ง SL ตั้ง TP จบ2ชั่วโมงมาดูกราฟทีนึงอย่างเงี้ยครับเราก็มีเวลาไปใช้ทำอย่างอื่นมากขึ้น หลังจากจบกิจกรรม Think Yourself Rich สั่งจิตพิชิตทองครับทุกวันนี้พอร์ตยังไม่เคยแตกและยังสามารถปั้นพอร์ตจากพอร์ตหลักสิบมาเป็นพอร์ตหลักร้อยได้ภายในอาทิตย์เดียวอ่ะคือ mindset ที่อาจารย์เต้ยสอนเนี่ยมันไม่ได้สามารถเอามาใช้กับเรื่องเทรดได้อย่างเดียวนะครับมันสามารถเอามาใช้กับในชีวิตประจำวันของเราด้วยอ่ะ จากที่แบบเป็นคนคิดมากเฮ้ยดูต้องเฝ้าตลอดก็ปล่อยวางคิดแต่เรื่องดีๆอะครับไม่เอาเรื่องแย่ๆมาคิดดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาทำให้เราใจเย็นและมีสติมากขึ้นด้วยครับ พออาจารย์เต้ยบอกว่าจะมีกิจกรรม 14 วันปั้นเทรดเดอร์ครับซึ่งตอนนั้นอะตัวเองมีบัญชีของ XTB ซึ่งเป็น IB ของ Bravo อยู่แล้ว จากกิจกรรม Go Trading Seminar ใช่ไหมครับก็เลยเติมเงิน100เหรียญนะเข้าไปในพอร์ตเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมเนาะจำได้ว่าตอนรุ่นหนึ่งอาจารย์เต้ยได้เริ่มกิจกรรมก่อนกำหนดถูกไหมครับ ก็คือการให้ความรู้ให้เทคนิคให้จุดเข้าก่อนเริ่มกิจกรรมอะ จำได้เลยว่าตอนนั้นอะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะพอร์ตเราโตไปถึง 100% แล้วอะ ตอนนั้นแบบคือดีใจมาก ยกย่องอาจารย์เต้ยคือเจ้าแม่สั่งกราฟได้เลยครับ พอวันที่เริ่มกิจกรรมใช่ไหมครับ ก็มีเทรดบ้างได้บ้างเสียบ้าง แต่สิ่งที่ได้แน่ๆคือเทคนิค คือความรู้ใหม่ๆอะครับไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทองฟิโบนัชชีและจุดกลับตัวหรือ QM อะครับ ที่อาจารย์เต้ยอาจารย์ซิ่งโค้ชฟิงโค้ชก๊อฟมอบให้ ซึ่งความรู้ทั้ง3รุ่นนั้นนะมันสามารถทำให้คนทั่วไปสามารถเป็นเทรดเดอร์และสามารถยืนอยู่ในตลาด Forex เนี้ยได้แน่นอนตามชื่อของห้องเลยครับก็คือ14วันปั้นเทรดเดอร์ พอหลังจบกิจกรรม14วันปั้นเทรดเดอร์รุ่น2ใช่ไหมครับก็เอาเงินที่ได้จากการเทรดนะครับมาซื้อสิ่งนี้ แทน iPad ครับ
ว้าว
ก็คือตอนแรกครับตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้ take คอร์ส BTS แต่ทีนี้พอเรียนไปอะครับ มันจดค่อนข้างเยอะจดต้องวาดต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอาเงินไปซื้อ iPad ดีกว่าเพื่อแบบจะได้ไม่ต้องจดกระดาษ แล้วสามารถเอาไปไหนสามารถอ่านได้ตลอดเวลา สามารถทบทวนได้ตลอดเวลาครับ ก็เลยมาซื้อเจ้า iPad แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังปั้นพอร์ตใหม่ เพื่อไปซื้อคอร์สของ Bravo ครับ อย่างที่บอกครับว่าผมเองรู้จักกับ Forex มานานแล้วแหละ แต่ไม่สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองสักทีอะครับ จนมาเจอกับ Bravo ใช่ไหมครับ ได้รู้จักอาจารย์เต้ย อาจารย์ซิ่ง โค้ชกอล์ฟโค้ชซีม ได้เรียนรู้เทคนิคที่ไม่เคยได้เรียนรู้จากที่ไหนมาก่อนทำให้สามารถเนี่ย ที่เราทำให้สามารถเราที่จะสามารถเพิ่มรายได้ของตัวเราเองได้อีกทางนอกจากการทำงานปกติแล้วอะครับ รวมทั้งยังได้เทคนิคการแบ่งเงินที่อาจารย์เต้ยสอนถูกไหมครับ สามารถเอาเงินที่ได้จากการเทรดเนี่ย ไปลงทุนอย่างอื่นได้ หลังจากที่วันนั้นที่จบกิจกรรมคริปโตด้วยคริปโตครับ เราก็ทุกครั้งที่เทรดเราได้เงินมาเนี่ย เราจากเมื่อก่อนปกติเราจะเอาเงินไว้ในบัญชีถูกไหมครับ ทุกวันนี้เราก็จะเอาเงินก้อนนี้มาลงทุนกับตลาดคริปโตซื้อบิตคอยน์เก็บไว้ ครับบอกได้เลยว่าทุกวันนี้สนุกกับการเทรดมีความสุขทุกครั้งที่ได้เทรดนะครับ เทรดทุกครั้งมีแผนทุกครั้งตามที่อาจารย์เต้ยบอก ไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอมีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ตัวเองอยากทำใช่ไหมครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์เต้ยแล้วก็ทีมงานบาโวทุกคนนะครับ ที่ทุ่มเทสละทั้งแรงกายแรงใจ ในการทำกิจกรรม 14 วัน ปั้นเทรดเดอร์ขึ้นมานะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้บอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่สุดของผมทำให้คนคนหนึ่งนะครับที่สามารถจะยืนอยู่ในตลาด Forex ได้ หลังจากนี้ถ้า มันไม่มีกิจกรรมนี้แล้วครับ ผมสัญญานะครับว่าจะพยายามและตั้งใจในการเทรดให้มากขึ้น เพื่อสักวันหนึ่งครับ จะได้มีนามสกุลไอซ์นักเรียนบาโวเหมือนกับคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอได้รู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร